เดินทางไกล ทุรกันดาร ด้วยหัวใจ มุ่งมั่นและกล้าหาญ หน่วยทันตกรรม พระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มอบรางวัล อันทรงเกียรติสูงสุดให้เรา รางวัลพระธาตุพนมทองคำ องค์วักที่ทำคุณประโยชน์ ให้กับสังคมระดับ ประเทศ ภารกิจนี้ ไม่หวังสิ่งใด บริการเพื่อสุขภาพประชาชน ตรวจฟันอุดฟัน ถอนฟันเคลือบฟลูออไรด์ ขูดหินปูนฟรี โดยไม่คิดมูลค่า ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มอบรางวัล อันทรงเกียรติสูงสุดให้เรา รางวัลพระธาตุพนมทองคำ องค์วักที่ทำคุณประโยชน์ ให้กับสังคมระดับ ประเทศ หน่วยทันตกรรม พระราชทาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบทอดปณิธานของในหลวง เพื่อพี่น้องไทย ตลอดไป
มะเร็งเต้านม 4. การตรวจรักษาทางด้านทันตกรรมและการถอนฟัน 7. การให้บริการตรวจรักษาแพทย์แผนไทย 8. การตรวจ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับด้านการเกษตร การให้บริการเสริมสวยตัดผม การแนะนำการประกอบอาชีพ การรับสมัครงาน ได้ออกให้บริการทำหมันให้แก่สุนัขและแมว การให้คำปรึกษาและส่งเสริมสุขภาพสัตว์ ได้แก่โค กระบือ และสัตว์ปีก เป็นต้น และการแนะนำสินค้าพื้นเมืองรอยยิ้มให้กับประชาชน จังหวัดขอนแก่น ณ โรงเรียนบ้านมูลนาค หมู่ที่ 9 ตำบล
จากคำกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอโคกโพธิ์ไชย จะเห็นได้ว่าการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอ.สว. การส่งเสริมกิจกรรมด้านสุขภาพของพี่น้องประชาชน ส่วนโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้ม ให้กับประชาชน เป็นการประหยัดเวลา และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อราชการณสำนักงานที่อำเภอหรือว่าที่จังหวัดสามารถออกไป จึงขอให้ทุกหน่วยงานที่ออกมาให้บริการในวันนี้ได้เกิดความพึงพอใจและความประทับใจ มีรอยยิ้มกลับบ้านอย่างมีความสุข ขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์ คณะแพทยศาสตร์และคณะโคกโพธิ์ไชยจังหวัดขอนแก่นณบัดนี้
รัชประภาหงสะแก้วนะครับ ท่านญาติมารับแทนก็มารับได้เลยนะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์นะครับที่ขึ้นจากทางด้านสุขภาพนะครับ ที่จะมอบทุนการศึกษานะครับจำนวน 26 ทุนนะครับ ทุนการศึกษานะครับ ทุนการศึกษา 26 อัน เสร็จหรือยังครับ 26 ทุนครบหรือยังเอ่ย ถ้าจัดเข้ามาได้อีกนะครับ ถ้ายังไม่ได้รับเชิญ
ด้วยใจมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมศรัทธาพวกเราชาวทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น หน่วยทันตกรรมพระราชทานยิ่งใหญ่เพื่อสร้างสุขภาพช่องปากดีตลอดกาล พระธาตุพนมทองคำรางวัลทรงเกียรติสูงสุด มหาวิทยาลัยขอนแก่นมอบให้เรา องค์พระที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมระดับประเทศ หน่วยทันตกรรมพระราชทานมหาวิทยาลัยขอนแก่น จากเหนือถึงใต้เราพร้อมไปทุกแห่ง ทันตแพทย์และทีมงานเต็มใจให้บริการตรวจฟัน อุดฟัน ถอนฟันขูดหินปูน เพื่อนำรอยยิ้มกลับมาให้ประชาชน พระธาตุพนมทองคำรางวัลทรงเกียรติสูงสุด มหาวิทยาลัยขอนแก่น มอบให้เรา องคาที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมระดับประเทศ หน่วยทันตกรรมพระราชทานมหาวิทยาลัยขอนแก่น ทุกย่างก้าวเราจะก้าวไปด้วยกัน ด้วยหัวใจภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว ความสุขของประชาชนเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆหน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นวดฟัน อุดฟันถอนฟันขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์บริการประชาชนฟรีโดยไม่คิดมูลค่า ใต้ฟ้าพระบารมีที่พ่อทรงให้ ทุกคำสอนนั้นยิ่งใหญ่ในหัวใจเรา พ่อหลวงผู้ทรงงานเพื่อพี่น้องชาวไทย เราจึงเดินตามปณิธานด้วยความภักดี เราทำตามปณิธานของพ่อ เพื่อสุขภาพดีของประชาชน ตรวจฟันอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์เพื่อรอยยิ้มสดใส ในทุกหนแห่งแม้ไกลก็ไม่หวั่นไหว หน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อส่งต่อความรักและความห่วงใยที่พ่อสอนเราไว้ เราทำตามปณิธานของพ่อเพื่อสุขภาพดีของประชาชน ตรวจฟันอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์เพื่อรอยยิ้มสดใส ในทุกรอยยิ้มที่เราได้เห็นคือพลังใจให้เรามุ่งหน้าไป เพื่อสร้างความสุขให้เต็มหัวใจด้วยคำสอนพ่อหลวงอยู่ในใจ เราทำตามปณิธานของพ่อ ด้วยรักและภักดีไม่มีเสื่อมคลาย ด้วยทันตกรรมพระราชทานในเครื่องปูนคลือเคลือบฟลูออไรด์เพื่อรอยยิ้มสดใส ทุกๆรอยยิ้มที่เราได้เห็นคือพลังใจให้เรามุ่งหน้าไป เพื่อสร้างความสุขให้เต็มหัวใจด้วย
บนทางที่เรามุ่งมั่น เดินตามเส้นทางอุดมการณ์หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก้าวไปไกลแม้ทางจะยาวไกลเพื่อให้คนไทยสุขภาพดี ทุกๆวันเรายังคงยินดี ที่ได้ทำเพื่อสังคมนี้ พระธาตุพนมทองคำ รางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด มหาวิทยาลัยขอนแก่น มอบให้เราองค์บที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมระดับประเทศ หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากเหนือจรดใต้พวกเราพร้อมใจให้บริการถอนฟันขูดหินปูนอุดฟันฟรี โดยไม่คิดมูลค่าสืบทอดพระราชดำริของในหลวงปณิธานไม่สิ้นสุดเลย เรายังเดินทางต่อไปไม่หยุดเพียงแค่วันนี้ พระธาตุพนมทองคำ รางวัลอันทรงเกียรติสูงสุด มหาวิทยาลัยขอนแก่น มอบให้เราองค์วอกที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมระดับประเทศ หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พระธาตุพนมทองคำเพียงสิ่งหนึ่งที่เราได้รับ แต่รอยยิ้มที่เราได้เห็นนั้นคือรางวัลสูงส่งในใจ หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุขภาพดีของทุกคน คือรางวัลแท้จริงของเรา เดินทางไกลธุรกันดาร ด้วยหัวใจมุ่งมั่นและกล้าหาญหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ขอขอบคุณจากใจเราทุกคน บริการเพื่อสุขภาพประชาชน ตรวจฟันอุดฟันถอนฟัน เคลือบฟลูออไรด์ขูดหินปูนฟรีโดยไม่คิดมูลค่า ภารกิจนี้ไม่หวังสิ่งใด เพียงแค่เห็นรอยยิ้มสุขใจ จากเหนือจรดใต้ไปทั่วภาคอีสาน ด้วยรักห่วงใยตลอดกาล ขอขอบคุณจากใจเราทุกคน บริการเพื่อสุขภาพประชาชน ตรวจฟันอุดฟันถอนฟันเคลือบฟลูออไรด์ขูดหินปูนฟรีโดยไม่คิดมูลค่า ภารกิจนี้ไม่หวังสิ่งใด เพียงแค่เห็นรอยยิ้มสุขใจ จากเหนือจรดใต้ไปทั่วภาคอีสาน ด้วยรักห่วงใยตลอดกาล ขอขอบคุณจากใจเราทุกคน บริการเพื่อสุขภาพประชาชน ตรวจฟันอุดฟันถอนฟัน เคลือบฟลูออไรด์ขูดหินปูนฟรีโดยไม่คิดมูลค่า หน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สืบทอดปณิธานของในหลวง เพื่อพี่น้องไทยตลอดไป เดินทางไกลทุรกันดาร ด้วยหัวใจมุ่งมั่นและกล้าหาญด้วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ขอขอบคุณจากใจเราทุกคน บริการเพื่อสุขภาพประชาชน ปวดฟันอุดฟันถอนฟัน เคลือบฟลูออไรด์ขูดหินปูนฟรีโดยไม่คิดมูลค่า